บอทคงใช้ skin ไม่ได้หรอกเนาะเนี่ยบอทคงใช้ skin ไม่ได้หรอกเนาะบอกแล้วว่ามันกดเลนได้ เชื่อผมหรือยังตัวเนี้ย มันกดเลนได้จริง แต่เราก็ <laughs> เล่น safe ๆหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าตัวมันสู้คนอื่นไม่ได้ แต่มันกดเลนได้มันกดได้ไหมมันได้เว้ยเนี่ย บอทมันคงไม่ใช่ skin หรอกผมพูดเลย โอ้ เห็นปะ skill หนึ่งวันอะมันค่อนข้างแรงแรงเลยต้นเกมค่อนข้างแรงนะครับสำหรับเจ้า Ming ค่อนข้างแรงเลย กดกด กลับบ้านไป ไม่โดน ไม่โดนไม่ทีเดียว กลับบ้านไปกลับบ้านไปถ้าไปเช็คพุ่มอยู่ในพุ่มก็อ้าวอ้าว บอกให้กลับบอกให้กลับบอกให้กลับบอกแล้วถ้าเกิดเช็คพุ่มโดนถ้าอยู่ในพุ่มคือตายแล้วอยู่ในพุ่มจริงๆก็ตายจริงครับแค่นั้นเลย เพราะว่าเจ้า Ming มันมันโกงอยู่แล้วไงต้นเกมมันมันกัดมันกัดแรง skill หนึ่งมันกัดแรงมากถ้าไม่มีเลือดใช้อ่ะ แล้วผมเล่นไปรองเท้าตีไวด้วยไหมประเด็นอะ ดูเลยตีอย่างไวอะตีอย่างไว จู้ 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 จู้จู้ นี่ นี่ ถ้าแบบเราโดนไปที่ตัวมาอย่างเมื่อกี้เนี้ยเราเชื่อมปุ๊บเรากดไปสีเหลืองเขาจะตีเราเบาลงครับเราจะตีเขาแรงขึ้นพอเปลี่ยนเป็นสีม่วงปุ๊บเห็นไหมเปลี่ยนเป็นสีม่วงปุ๊บแล้วเรา ulti ได้เลยครับ ulti แล้วยิงต่อคือแค่นั้นจบ <laughs> ผมบอกแล้วว่าตัวเนี้ยมันโกง สีเหลืองจะทำให้ศัตรู เอาง่ายๆว่ามันจะกลับกันสีม่วงจะแรงสีเหลืองจะ อ่าเบาจะทำให้ศัตรูอ่าอ่าทุยจะทำให้ศัตรูเราฆ่าเราเบานะครับตีเราเบานะครับ อ่า ส่วนสีม่วงเนี่ยมันจะแรงแค่นั้นเลยเหลืองเหลืองเบาม่วงแรงจำไว้แค่นี้ สำหรับเจ้า Ming ครับ ยิง ยิงเปลี่ยนสีม่วงปุ๊บยิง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  ตาย ผมเล่นเจ้า Ming เป็นหลักอยู่แล้วนะเซิร์ฟเบต้าเพราะว่าเจ้า Ming มันมันค่อนข้างโกงเซิร์ฟเนี้ย มันไม่ค่อยปรับปรับจนแบบเล่นไม่ได้เหมือนเซิร์ฟไทยเซิร์ฟไทยมันก็ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละแต่มันไม่ค่อยโกงเหมือน เหมือนเซิร์ฟเนี้ยไม่โดน ยิงยิงยิงเอาเลือดคืน ฟู่ไม่โดน ฟู่โดนละยิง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 อะไรเห็นไหมเขาตีผมค่อนข้างเบานะครับ โอ้โหไม่ตาย ไปเลยอยู่ในป้อมนี่แหละ ฟู่จะไปไหนจู้ ขอเลสได้ไหม ขอเลส ขอเลส เป็นดาบ ดาบ ดาบเวทตีไว พอเป็นดาบเวทตีไวเราจะมี อ่า damage damage เวท มันจะทำให้ skill เราแรงขึ้นด้วยครับ โอ้ยไม่โดน ยิง ไม่โดนแต่ยิงได้ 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 ตายหนึ่งตัว ยิง ยิง ไม่โดน ยิง ยิง จึ๊บ ยิง เปลี่ยนสีม่วง เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเปลี่ยนเป็นสีม่วง ยิง เป็นไง สีเหลืองปุ๊บ แล้วเปลี่ยนเป็นสีม่วงต่อครับ คือเรา เรา เราเล่นได้เรื่อยๆ อลิส เล่นไม่ได้วะ มานาไม่พอ เลือดไม่พอ เล่นไม่ได้ เราเมื่อกี้เราเก็บไปสองแล้วนะ อลิสโผล่มาเฉยเลย อลิสโผล่กลางมาอุ้ย ยิง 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 ยังไงอลิสก็สู้เราไม่ได้อยู่แล้วไง ยังไงอลิสสู้เราไม่ได้อยู่แล้วครับ <laughs> พอเราออกของตีล้วนเลยอะ อลิสยังไงก็สู้เราไม่ได้ support อะถ้าเกิดแบบตีตีตีตัวต่อตัว ไม่มีใครสู้ Ming ได้เลยนะ ยิง ยิง เปลี่ยนสีเหลือง เขาทำเราค่อนข้างเบานะ เปลี่ยนเป็นสีม่วงปุ๊บ เปลี่ยนเป็น ulti เรียบร้อยครับ โคตรแรง ขนาดไม่ได้เปลี่ยนเป็น ulti นะ ulti ยังไม่ถึงตัวเลยเมื่อกี้เนี้ย วีล่าขึ้นมาหา เฮ้ย Ming มึงเล่นอะไรของมึงวะ Ming มึงเล่นอะไรอะมึงฆ่าไปแปดตัวนะ Ming ลอง ลองเจี๊ยก Ming มึงฆ่าไปแปดตัวแล้วนะ Ming ยิง ดับดูดเลือดเหรอ ถ้าผมจะเล่นสายเดิมมันก็ มันก็ดู ดู ดูโกงไปอะดูโหดไปครับ สายที่ผมเล่นนะ ผมจะขอเล่นเป็นเวทนะครับ เอาอะไรดีวะ นึกไม่ออก นึกไม่ออก เอานี้ก็แล้วกัน ได้เกาะด้วย ยิง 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 เนี่ยตาย ตุบ เรียวม้าไม่ ไม่ได้เกิดแล้ว โดนผมกดขนาดเนี้ย ถ้าแบบไม่เกาะป้อมจริงๆอ่ะ ผมแค่เน้นตีไว้เฉยครับ สันนี้ สันนี้ สันนี้ห้าวเน่ ห้าวเน่ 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 โอ้ย เฮ้ยคิวก๊อตฝั่งนู้นเอาเรื่องว่ะดูดิดูไล่ตี ทีมผมลงไปซ้อนแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอลิสตายจู้ ยิงยิงยิงสู้ได้สู้ได้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองสู้ได้อยู่แล้วเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสู้ได้อยู่แล้วเพราะเร็วมะไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นของไม่มีด้วยเร็วมาก โอ้ยแต่ตัวนี้ไม่ไม่ไหวแล้วไม่ได้ละไม่ได้ละตายผมตายผมตายอู้แต่เบามากเบามากเบามากค่อนข้างเบาอู้ยค่อนข้างเบาเกือบสู้ได้เอ้าแล้วคิวก๊อตทีมผมโอ้ โอ้ โอ้เข้าใจแหละว่าปิงอะแต่ก็โอ้โห vpn ทำมีมีก็เล่นบ้างนะ vpn อะโอ้โห เล่นเซิร์ฟนี้ต้องมี vpn นะครับเห็นปะ สังเกตที่เน็ตผมนะครับเขียวตลอดเวลาและ เอ พี เอส อยู่ที่ห้าสิบหกตลอดเวลา แต่บางคนอ่ะจะอยู่ประมาณแค่เจ็ดสิบสองผมยังเคยอยู่แค่เจ็ดสิบสองเลยนะแต่ก็ยังพอเล่นได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้าสิบหกตลอดเวลาเลยเห็นปะ นี่คือ vpn ครับอำนาจของ vpn เฮ้ยไปช่วยเพื่อนดิ เพื่อนตาย ยิงยิงไม่เกาะด้วยไม่เกาะด้วยไม่เกาะไม่เกาะฮิวไว้เพื่อนด้วยไม่เกาะ ไม่เกาะอย่างเงี้ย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 เกาะตายก่อนหนึ่งตัว เกาะ เกาะเกาะเกาะอันนี้อันนี้ค่อนข้างเบาค่อนข้างเบา triple kill ค่อนข้างเบาบอกแล้วเกาะเกาะปุ๊บแล้วเบามาก ฮิวฮิวฮิวดอกละสามร้อยนะ อุ้ยย้อนล่างเทพ ปุ๊บปุ๊บอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าอ่าเทพยอน โอ้ คิวไปสี่ โอ้ผมฆ่าไปสิบห้าตัว Ming ยังเกิด อันนี้อันนี้อันนี้ได้มงกุฎน่าจะพอแล้วเพราะว่าเวทผมน่าจะแรงแรงมากแล้ว ต่อไปก็จะเป็นของกันนะครับหนึ่งอย่าง ที่คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้ เพราะว่ามันจะได้ตีเรื่อยๆที่คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้หนึ่งอันแล้วก็อาจจะเป็นดาบโอเมนสักอีกหนึ่งเล่มพอครับแค่นั้นยืนได้เลยยาวๆ น่าจะเอาดาบโอเมนก่อนไหม มงกุฎอะที่จริงไม่น่าถ้าเธอจะเล่นแบบผมอะออกแค่สองชิ้นเนี้ยออกสองชิ้นนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันเผานะชิ้น อ่าชิ้นที่สามที่ผมออกอะมันมันค่อนข้างเผาแรงนะครับ แล้ว Ming ก็เป็นตัวที่ที่ปั่นประสาทอยู่แล้วอะ ปุ๊บอุ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเอ้าตีคลิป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 ตาย เปลี่ยนเป็นสีม่วง เปลี่ยนฟ้าเปลี่ยนม่วงครับเปลี่ยนฟ้าและเปลี่ยนม่วงเปลี่ยนฟ้าและเปลี่ยนม่วง ทำแบบนี้ ซ้ำๆครับ ไม่โดนไม่โดน อู้ อู้ โอ้ยเหี้ย มาดิอลิสอลิสมึงมาดิอลิสมึงมาดิ เดี๋ยวนะ เรียวม้ามันค่อนข้างมีของแล้วนะ โอ้แล้วมามากันเยอะด้วยอ่ะดูดิดูมากันเยอะด้วยอ่ะ ผมไม่เกี่ยวเฮียเฮ้ยไม่เกี่ยวเฮ้ย อันติพลาดเมื่อกี้ไปอันติโดนไอ้อันนี้ <laughs> วีล่าโอ้โห skill หนึ่งพลาด ulti เลยพลาดไปเลยไม่พลาดหรอกแต่ก็ จุดประสงค์ผมไม่ได้กะจะช่วยวีล่าไงเข้าใจปะ จุดประสงค์ผมกะฆ่า เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอเคลียร์คลิปนี้ก่อนโอ้โห เขาออเซนสี่ตัวน่ากลัวชิบหาย ไม่ไหว ไม่ไหวสี่ตัวไม่ไหวเห็นปะ สี่ตัวไม่ไหวงั้นเราป้อมเลย สี่ตัวยังไงก็ไม่ไหวเอาป้อมดีกว่าจบป้อมดีกว่า